สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Makkuted ทุกคนนะคะ วันนี้มะเขือเทศพาเพื่อนๆมาเที่ยวบริษัททัวร์อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะพาเพื่อนๆมาที่ประตูน้ำนั่นเองย่านค้าขายขายส่งนะคะ ของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ถ้าหากว่าแม่ค้าหรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชอบที่จะซื้อเสื้อผ้าที่จะไปขายในเว็บไซต์นะคะ สามารถมาย่านนี้ได้เลยด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาบริษัทอะไรนั้น ติดตามชมได้เลยนะคะ ตอนนี้มะเขือเทศก็พาเพื่อนๆมาที่บริษัทท่องเที่ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บริษัทนี้นั่นคือบริษัท Well-Being นั่นเอง วันนี้ก็ได้รับเกียรตินะคะ จากพี่โสนะคะ เจ้าหน้าที่ของบริษัทนะคะ อยู่ด้วยกันกับเราวันนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เป็นมายังไงบ้างเอ่ยของบริษัท Well-Being มีธุรกิจเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่ให้เล่าให้ฟังนิดนึงเนาะ
ค่ะ บริษัท Well-Being Travel Service Co. Limited เนี่ยก่อตั้งมาประมาณ 4 ปีก็คือประมาณวันที่ 22 สิงหา 2009 ประมาณ
2009ค่ะ
4 ปีผ่านมานะคะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้น ก็คือไม่ได้ดูแลตรงนี้โดยตรง หลักๆก็คือขายตั๋วเครื่องบิน และทำวีซ่ามีบริการอื่นเสริมเข้ามาก็จะมีในเรื่องของ
ค่ะ
cargo นี่คือจะเน้นทั้ง ทางรถทางแอร์
ค่ะ
ค่ะ นี่ในส่วนของ Well-Being เนี่ย ก็จะขายควบคู่กันไปกับ cargo เพราะว่ามันเป็นอะไรที่พึ่งพากัน
ค่ะ
ค่ะลูกค้าจะได้มาจากตรงนี้นะคะ
ขอถามนิดนึงใช่หรือเปล่าเอ่ย เพราะว่าที่นี่อยู่ที่ประตูน้ำ
ค่ะ
ดังนั้นธุรกิจคาโคก็เลยเริ่มขึ้นมา เพื่อตอบสนองความต้องการของแม่ค้าหรือว่าเพื่อนๆนะคะ ที่ต้องการซื้อของจากเมืองจีนมาที่เมืองไทยหรือเมืองไทยไปที่เมืองจีนเกี่ยวด้วยไหมเอ่ย
เกี่ยวด้วยคือไอ้ตัว Well-Being นี่เสริมมาเพื่อที่จะให้ลูกค้าสะดวกในการซื้อตั๋วเครื่องบิน
ค่ะ
ดูแลลูกค้าในเรื่องของจองโรงแรมรถรับส่งที่เมืองจีนด้วย
ค่ะ
ค่ะตัวนี้เป็นตัวเสริมทำให้ลูกค้าสะดวกในการที่จะใช้บริการ
เอาละค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เราสัมภาษณ์ Well-Being กันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นอกจากบริการจองตั๋วเครื่องบิน หรือว่าจองห้องพักจองโรงแรมต่างประเทศแล้ว Well-Being ยังมีบริการอื่นให้เพื่อนๆอีกด้วยค่ะ นั่นก็คือห้องพักนั่นเองสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาที่ประเทศไทย Richie Place เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะ ที่จะพาเพื่อนๆนะคะ ที่รู้จักคนไทยอยากจะซื้อเสื้อผ้าหรืออยากจะทำอะไรเนี่ยใกล้แล้วก็ง่ายที่สุดในการเข้าหาแหล่งเสื้อผ้าแล้วก็ราคาถูกด้วย วันนี้นะคะก็อยู่กับพี่วัชรินทร์นะคะ ซึ่งจะเป็นเจ้าหน้าที่นะคะ ให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับ Richie Place นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะความเป็นมานิดนึงค่ะเกี่ยวกับ Richie Place นะคะมียังไงบ้างเอ่ย
คือจะเริ่มต้นมาจากที่ทางผู้บริหารของเราเนี่ยเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะเหมาะสำหรับลูกค้าที่ตั้งใจจะมาช้อปปิ้งโดยเฉพาะเราก็เลยเห็นว่าเออจะมีตึกแถวหรืออะไรอยู่ตรงนี้ที่เราสามารถทำในการที่จะเป็นเกสต์เฮาส์ขึ้นมาเล็กๆขึ้นมาได้ค่ะ
ค่ะ อือหือ
ก็จะเป็นสถานที่หนึ่งที่จะรองรับ นักท่องเที่ยวหรือว่า ใครก็ตามที่เป็นbusiness ที่จะเข้ามาในการซื้อของที่นี่
อือหือถามนิดนึงลูกค้าค่ะที่เข้ามาเนี่ยแต่ละเดือนเนี่ยไม่มีเนาะ low season high season เนี่ยแบ่งไหมหรือว่าตลอดเวลาเข้ามาเยอะเหมือนกัน
อ๋อ ที่นี่ส่วนใหญ่ลูกค้าหลักๆของมีจุดประสงค์โดยตรงเพื่อ หนึ่งเลยก็คือว่าหลักๆก็คือว่ามาเพื่อช้อปปิ้งโดยเฉพาะ
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าลงไปด้านล่างเลยไงแค่1 นาทีเราก็จะสามารถช้อปปิ้งได้ทุกอย่างเลยเสื้อผ้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
อืม
แล้วก็จะมีลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มใหม่ของเรา ก็จะเป็นลูกค้าเหมือนมาเมืองไทยครั้งแรก
เรียกได้ว่าที่ Richie Place แล้วก็ Well-Being นะคะ เป็นบริการครบวงจรสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศเลยเอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็สัมภาษณ์ Richie Place แล้วก็ Well-Being เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเพื่อนคนไหนนะคะที่สนใจนะคะจะมาที่นี่นะคะมาได้ง่าย ๆ เลย โดยลงนะคะรถไฟฟ้า BTS สถานีราชเทวี เดินตรงมาเรื่อยๆ ซอยจะอยู่ตรงข้ามกับพันทิพย์พลาซ่านะคะข้างๆกับชิบูย่า 19 ซอยเพชรบุรีที่ 19 นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะดูรีวิวเก่าๆนะของเรานะคะ เข้าไปได้ที่ www.makkuted.com หรือว่า www.facebook.com/makkuted นะคะ เพื่อนๆก็จะได้เจออัปเดตนะคะ โปรโมชั่นนะคะ แพ็กเกจทัวร์ต่างๆนะคะ ได้เลยทันทีค่ะสำหรับวันนี้นะคะมะเขือเทศนะคะ ขอลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ